เอานี่นะคะ ปลาตัวนี้กิโลคะ ห้างอยู่ข้างล่างนะมึงอีจังผือวะกูไม่เข้าใจเลยเอา มองจังเลยค่ะหยอกตัวไปเลยตัวรอย
เอาละแค่พูดไปกัน
อันเลยค่ะหยอกไปเลยใครซื้อตัวละ100นะคะค่าส่ง 2,000 ก็มาเอากันได้นะคะ คือเราให้ตัวละ100แต่ว่าส่ง 2,000 แต่ถ้ามาเอาเองงั้นเราก็คิดค่าน้ำมันด้วย850แล้วก็นี่เขาเรียกว่าปลาบึกนะคะไม่ใช่ปลาสวายนะบางคนเขาคิดว่าเอ๊ะสวายไหมนะ
ใส่ตรงแรก
มันไม่ใช่มันคือแบบงงไงงงเอ๊ะสวายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ทำไมไม่ออกอ่ะ
มันคืองงไงเข้าใจไหมสาวนุ้ยขายลูกชิ้น <laughs> อย่าหัวเราะสิ
ก็ว่ากัน
ฉันไม่อุดหนุนลูกชิ้นเธอนะ
มีก็นู่นอ่ะไม่คมเลย
เราพูดกลางกันนะคะเพราะว่า
จ้าเดี๋ยว พี่นุ้ยพูดเลยอย่าให้น้องหัน
เพิ่งกลั บมาจากกรุงเทพ
น้องกลัวมีดดิ
เพิ่งไปเรียนที่รามม.รามไม่เขาเรียกที่กรุงเทพไปไหนล่ะสาวนุ้ยขายลูกชิ้นทอดนะ
น้องยังไม่ว่าง รอฟังอยู่
เลมันจุกๆเลยนะคะทุกคน ไข่ไหมอัน
ใครอ่ะ
ไข่กูนี่โอ้นี่กูอยากแกงจังเลยเบอร์
มีคนบอกว่าอย่าให้เราพูดมังกู
อ๋อเธอ
<laughs>
ฉันอยากไปแกงส้มมากเลยอ่ะเธอว่าฉันควรเอาท่อนไหนแกงส้มดีเธอ
จริงเหรอ อะไร
ว่าเธอฉันเอาท่อนไหนแกงส้ม
เอาราวทองเอาบ้องทอง
เอาบ้องบ้องที่ท้องนะ แล้วเธอว่าฉัน นั้น
ไข่ไหมอ่ะนี่อะไรอ่ะนี่ ไส้มันเหรอ
ไข่หลวมมัน
บ้า
ไข่จ้อง
ไอ้บ้า
ไม่ว่าไข่มันจ้องไงมันจ้องออกมาไงนั่นนะ
ไม่นี่มันเป็นอะไรเหรอไม่ใช่ข้าวมันกินข้าวด้วยเหรอ
มันเป็น อ้วกปลาวาน ไข่มึงอย่าไปทิ้งแต่อ้วก
เหมือนรากแมวเลย
<laughs> อ้วกปลาวาน
ใครคนถาม
มึงเก็บไว้ให้กูเร็วๆใส่ถุงเร็วๆ ถ้านั้นกูขายได้แหละเป็น 4-5 แสนนั้น อ้วกปลาวานเร็วๆ
อ้วกใครเหรออ้วกแมวไอ้สัตว์
อ้วกปลาวานหรืออ้วกมึงเมื่อกี้มึงอ้วกใช่ไหม กูว่าอ๋อไม่ฉันว่าแล้ว เธอต้องอ้วกเธอใช่ไหม
เออ มึงมีดไม่คมเลย
ก็ไอ้นั้นไปเลยทำไปนี่ไม่อย่าบ่นมากแต่ แล้วก็
เหนื่อยมากเพราะมีดไม่คม
เมื่อ เธอฉันปวดตดนั้นฉันตดได้ไหม
ไม่ได้มึงอยากส่งมุกเลย
ฉันจะอั้นไว้ฉันจะพยายาม กั้นสุดลมหายใจดูชิ้นนะคะ มึงก็ย้ายไปนู่นไปนี่วันเลย60
60 บาทถูกมาก
บาทแล้วถูกมากๆเลยทุกคน ชาติแล้วฉันจะ
ได้แล้วเหย
ชาติแล้วเหอะฉันจะ
อันนี้ทำแบบนี้เวลาใครเอาแล้วก็ตัดบ้อง
อยาก เป็นแว่น ไหม
ตัดบ้องให้เขาเลย เป็นบ้องเป็นบ้องเป็นบ้องแบบนี้
ได้